วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี อนุสรณ์สถานลำดับที่ 7 บนเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ พุทธสถานแห่งการขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก โดยก่อนที่พระเดชพระคุณหลวงปู่จะมรณภาพ ท่านได้ให้โอวาทกับศิษย์ใกล้ชิดหลายคนว่า ให้เผยแผ่วิชาธรรมกายต่อไป เพราะวิชานี้จะสามารถช่วยคนได้ทั้งโลก และสั่งไม่ให้คุณยายอาจารย์ไปไหน ให้อยู่ที่วัดปากน้ำ รอผู้ที่จะมาสืบทอดวิชาธรรมกายต่อไป ภายหลังจากที่พระเดชพระคุณหลวงปู่มรณภาพแล้ว คุณยายอาจารย์ได้เผยแผ่วิชาธรรมกายตามคำสั่งท่าน จนกระทั่งได้พบกับเด็กหนุ่มที่สนใจมาขอเรียนธรรมะปฏิบัติ และมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีเยี่ยม เป็นผลทำให้ท่านมั่นใจว่าเด็กหนุ่มคนนี้ หรือหลวงพ่อธรรมชโยในปัจจุบัน คือผู้ที่จะมาสืบทอดงานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ให้สำเร็จลุล่วงได้ในวันมาฆบูชาที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2513 หลวงพ่อธรรมชโยที่ขณะนั้นเพิ่งบวชได้เพียง1 พรรษา และคุณยายอาจารย์ที่อายุล่วงเลย 60 ปี พร้อมคณะศิษย์จำนวนหนึ่งได้รวมใจกันสร้างวัด พลิกที่ดินผืนนาฟ้าโล่งจำนวน 196 ไร่ ที่ได้รับบริจาคมาจากคุณหญิงประหยัดแพทยพงศาวิสุทธาธิบดีสร้างเป็นศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรม ด้วยเงินทุนตั้งต้นเพียง 3,200 บาท ซึ่งแทบไม่ต่างอะไรกับการสร้างวัดด้วยมือเปล่า แต่คุณยายอาจารย์ไม่เคยย่อท้อ ท่านมั่นคงต่อปณิธาน ปรารถนาให้ชาวโลกได้พบกับความสุขอันเกิดจากการได้เข้าถึงพระธรรมกาย ท่านจึงพร้อมรับภาระทุกอย่าง และเป็นผู้วางแบบแผนเป็นผู้นำในการสร้างวัดจนสำเร็จงดงามอย่างน่าอัศจรรย์ จากมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ที่ต้องการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก ได้รับการสืบสานจากคุณยายอาจารย์ ส่งต่อมายังหลวงพ่อธรรมชโยผู้มีมโนปณิธานดุจเดียวกัน วัดพระธรรมกายจึงถือกำเนิดขึ้น ด้วยความตั้งใจที่จะสร้างวัดให้เป็นวัดที่เหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรม สร้างพระให้เป็นพระแท้เป็นครูสอนศีลธรรมให้แก่ชาวโลกได้ และสร้างคนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม จากทุ่งนาฟ้าโล่ง กลายเป็นพุทธสถานที่สง่างาม จากพระภิกษุเพียงหนึ่งรูป กลายเป็นหลักพัน จากสาธุชนเพียงหลักร้อย กลายเป็นเรือนแสนเรือนล้าน เป็นศูนย์กลางของการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก เพื่อสร้างสันติภาพโลกด้วยสันติสุขภายใน สมดังที่ได้รับมอบหมายมาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร